พอโตขึ้น นอกจากประสบการณ์ ที่ต้องหาเพิ่ม ก็คงเป็นความอดทน ที่ต้องฝึกเพิ่ม ด้วยเช่นกัน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการ ตำนานเทพผีสัตว์ รวมเรื่องเล่าชาวบ้านและกฎแห่งกรรม คติสอนใจ นิทานปรัมปราและเรื่อง ลี้ลับ โดย ยามา มนุษย์หมาป่า ไอ้เขี้ยวโหด มนุษย์หมาป่า เป็นความเชื่อเรื่องไสยศาสตร์ของชาวยุโรป ในยุคกลาง โดยจะเชื่อกันว่า มันเป็นผีจำพวกเดียวกับแวมไพร์ และมีพฤติกรรมที่คล้ายๆกันคือ ดื่มกินเลือด และเนื้อของมนุษย์ และสัตว์อื่นๆเป็นอาหาร บุคคลที่เป็นมนุษย์หมาป่า จะกลายร่างเป็นหมาป่า ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง อาจจะแปลงร่างเป็นหมาป่าทั้งตัวเลย หรือ ครึ่งคนครึ่งหมาป่าก็ได้ นอกจากนี้ มนุษย์หมาป่า ก็ยังเป็นปีศาจที่แพ้แสงแดด เหมือนกันกับพวก ผีดูดเลือด กรรมวิธีการฆ่ามนุษย์หมาป่า จะคล้ายๆกับแวมไพร์นั่นก็คือ ฆ่า ด้วยการตอกลิ่ม ทิ่มให้ตรงหัวใจ หรือเผาให้เป็นจุณด้วยไฟ หรือยิงด้วยกระสุนที่ทำจากเงิน หรือ กระสุนผ่านการปลุกเสกจากหมอผีมาแล้ว จะว่าไปแล้ว ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของมนุษย์หมาป่านั้นดูค่อนข้างจะลึกลับ ซับซ้อนและซ่อนเงื่อนน่าดูชม แถมยังมีข้อมูลเยอะแยะมากมาย จนชักจะเลอะเลือนสลับสับสน บางก็ว่า เกิดจากการเป็นผู้ที่ต้องคำสาป จนต้องกลายเป็นมนุษย์หมาป่า บางก็ว่า โดนผีปีศาจหมาป่าเข้าสิง บางก็ว่าสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษ คล้ายๆกับโรคติดต่อทางกรรมพันธุ์ บางตำนานก็ระบุว่า มนุษย์บางคนใช้ตัวยาชนิดหนึ่งเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ให้เป็นมนุษย์หมาป่า สารนั้นถูกเรียกว่า สารพลังหมาป่า อันประกอบไปด้วยไขมันจากเลือดแมวที่ถูกฆ่าใหม่ๆและฝิ่น ปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า เรื่องมนุษย์หมาป่านั้นแท้จริงแล้วก็คือ สัญชาตญาณสัตว์ป่าที่มีอยู่ในตัวมนุษย์นั่นเอง เมื่อเราพิเคราะห์ดูจากรากศัพท์ที่มาของคำว่า werewolf นั้น were เป็นภาษาอังกฤษโบราณที่หมายถึงมนุษย์นั่นเอง อีกทั้งความเชื่อเรื่องของมนุษย์ที่กลายร่างเป็นกึ่งคนกึ่งสัตว์นี้ ก็มีให้เห็นกันอยู่ทั่วทุกมุมโลก เช่น ในอเมริกาใต้ มีมนุษย์งูเหลือม หรือมนุษย์จระเข้ ที่แอฟริกามีมนุษย์เสือดาว หรือเสือดำ ที่อินเดียมีมนุษย์สิงโตที่เรียกกันว่า นรสิงห์ ในนิยายปรัมปราของกรีก มีเรื่องเล่าว่า ชายผู้หนึ่งถูกเทพซูสสาปให้กลายเป็นหมาป่าชื่อไลแคน นอกจากนี้ เผ่าไวกิ้งซึ่งอาศัยอยู่แถบสแกนดิเนเวีย ยังเชื่อว่า พวกตนสามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าดุร้ายบางชนิดได้เวลาสู้รบเป็นต้น ปัจจุบัน เรื่องราวของมนุษย์หมาป่าถูกเล่าขานกันมาชนิดปากต่อปาก และมันยังสะท้อนออกมาในรูปแบบของวรรณกรรมต่างๆ เช่น ภาพยนตร์ ละคร หรือแม้แต่กระทั่งการ์ตูน แม้จะว่าไปตอนเป็นเด็กเนี่ย ตัวผู้เล่าชอบเล่นเป็นตัวมนุษย์หมาป่านี่จังเลย มันสนุกดี ยิ่งเวลาตอนแปลงกายนะครับ มันเหมือนร่างกายเรากำลังแตกออกมาเปรี้ยเปรี้ย เริ่มมีขนขึ้น เริ่มมีหน้างอกยาวเหมือนหมา แล้วก็ไปมุดเก้าอี้นั่นทะลุโต๊ะนี่ โฮ่กว่าจะเลิกได้ก็นู่นแหละแม่มาตีเปรี้ยเปรี้ยไปอาบน้ำได้แล้วไอ้มนุษย์หมาบ้าน <laughs> เรื่องมนุษย์หมาป่าถ้าชอบก็ไลค์เกลียดก็แชร์ จะติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้ตามอัธยาศัยเอาที่สบายใจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ